สวัสดีครับ AwakenFirsto ครับ วันนี้จะมาแชร์อาวุธที่ชอบมากที่สุดในภาคนี้นะครับเอ่อคือพลองแมลงนี่เอง ก็คือ build นี้หลังจากเอ่อ Title Update แล้วเนี่ย ก็คือเราก็จะพยายามหา build ใหม่ที่ทำให้เราตีแรงขึ้น อึดขึ้น หรือว่าเอ่อเล่นสบายขึ้นนะฮะ ก็คือเอ่ออันนี้ส่วนตัวนี่คือ build นี้ชอบมากเพราะว่าเอ่อ damage สูง แต่ก่อนอื่นนะฮะ build นี้ผมแนะนำสำหรับคนที่เล่นพองแมลงเป็นพอสมควรแล้ว เพราะว่าโดนตีทีเดียวสองทีนี่คือเดี้ยงแน่นอนครับ ก็คือแต่คือเป็น build ที่คิดว่าแรงที่สุดแล้วที่เราจะทำได้ แล้วก็คือเราสามารถเปลี่ยนนู่นนี่นั่นได้เยอะดูเออเยอะพอสมควรนะฮะอ่าสำหรับน้องๆที่เข้ามาจอยใน Discord แล้วมาเล่นด้วยกันนี่ก็จะรู้นะฮะ พองแมลงนี่คือเป็นอาวุธโปรดผมเลย ฉะนั้นเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง คือจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เป็น build แรกที่ผมใช้อยู่ คือใช้กอสี่ครับ แล้วก็ใช้เสื้ออของ Zoh Shia นะ เราก็จะได้ เอ จี ห้า Counter Strike Maximum Might Antivirus อะไรเงี้ย แล้วก็ผมใส่ Burst เข้ามาด้วยนิดนึงอ่าซึ่งแล้วก็มี Item Prolong อันนี้อันนี้คืออันนี้คือ build ที่ผมคิดนะ แต่คือพอผมไปถามตาตีมาเนี่ย เขาก็ใช้เหมือนกันนะ เขาใช้กอสี่เหมือนกัน แต่เขาใช้หัวอของ Zoh Shia แทน ซึ่งผมลองมาเทียบดู skill ดูแล้วเนี่ย ก็คือแตกต่างกันนิดเดียวครับ แต่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไอ้ build เนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ยมันดีกว่ายังไง เดี๋ยวเรามาดูฮะหัวของ Zoh Shia เนี่ยคือมันจะมี gem slot แต่สามสองหนึ่งบวกกับ AGI แล้วก็ Recovery Speed ขึ้นมา คืออันนี้นี่คือเป็นหัวที่ค่อนข้างใช้ได้เลยฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกับหัวของกอนะฮะ หัวของกอที่ผมใช้เนี่ยคือ Evade Window <laughs> เอ่อ Coruscant แล้วก็ gem level สามกับ level หนึ่ง ซึ่งพอมาดูจริงๆแล้วเนี่ย คือผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมีอะไรให้เล่นมากกว่า งั้นก็อันหัวก็เป็นตัวนี้นะฮะ ส่วนกอนะครับ ก็คือจะเป็น Evade Window สอง ซึ่งเราเราจะมาเทียบกับ เอ่อ Zoh Shia เสื้ออะไรเงี้ยก็คือ เอ จี สองอะไรเงี้ยคือมันมันก็ต้องเอ่อหักลบกันนะนะเอ่อก็คือผมว่าเซตนี้เอ่อใส่ gem ง่ายกว่า นะฮะแล้วก็ทุกอย่างก็คือกอ B หมดเลย อ่าส่วนเอ่อสร้อยคอนะฮะเราจะใช้ Counter Charm เอา Counter Strike Level สามงั้นเดี๋ยวเรามาดูการใส่ gem ครับ การใส่ gem เนี่ย ก็ เอ่อ นี่ครับ Challenger Mighty อันนี้สองอันเนี้ย Medicine จะใส่อะไรก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใช้ Zoh Shia สี่ สี่เนี่ยหรือว่าสอง สี่เนี่ยมันจะใช้ Recovery Speed แต่ถ้าเราใช้เซตนี้เนี่ยเราไม่มี skill ที่มันจะ Recovery Speed มากเท่าไหร่ ฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนเป็น Recovery Up คือกินยากินยาแล้วได้ เอช พี มากขึ้น ก็จะ save ประหยัดยาขึ้นไปในระดับหนึ่งนะฮะ ส่วน อันนี้เราใส่ Mighty สามไปเลยครับ เป็น Maximum Might Maximum Might คืออะไร Affinity บวก สามสิบ นะครับ เวลา Stamina เต็ม ซึ่ง พองแมลงก็ไม่ได้ใช้ Stamina เยอะอะไรขนาดนั้น แล้วเรามี Constitution Constitution Level สาม ด้วย ก็จะใช้ Stamina น้อยลง นะฮะ ก็คือ Maximum Might ก็จะ on อยู่ค่อนข้างบ่อยมากเลยทีเดียว ส่วนอันต่อไปฮะ ไม่มีอะไรมากคือ gem อีกอันหนึ่งที่เราใช้คือ Ear Plug ครับ Ear Plug เนี่ยก็คือ Ear Plug เนี่ยจะเป็น level หนึ่ง แต่ถ้าเกิดแบบว่าคนที่แบบว่า เฮ้ย ฉันไม่ชอบเสียงแบบ มอนร้องเลยอะไรเงี้ย เราก็หักลบ เอ จี ออกครับ แล้วก็ใส่เป็น เฮ้ย หายไปไหน Ear Plug โอ้ อยู่นี่ เอ่อ <laughs> ใส่เป็น Ear Plug สอง นะครับ เพราะ Ear Plug สอง เนี่ย แล้วพอเราเก็บไอ้สีส้ม แมลงสีส้มได้เนี่ย เราจะได้เป็น Ear Plug สาม ฉะนั้นเนี่ยก็คือเราก็เล่นอันนี้ก็คือถือว่าเปลี่ยนเป็นเซตที่เล่นสบายขึ้น สิ่งที่เรา trade เสียไปเนี่ย คือ เอ่อ Attack สี่ ครับ Affinity ห้า ที่เราจะหายไปนะครับ ซึ่งจริงแล้วก็แล้วแต่ ว่าเราเล่นถนัดขนาดไหน เราหลบได้หรือว่าเรา ถ้าเราถนัดมากขึ้นเราก็เอา Ear Plug ออกไป เราก็ใส่เอ่อ เอ จี กลับเข้ามานะฮะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการแบบเฮ้ยให้มันสบายกว่านี้เนี่ย เราก็ใส่เป็น เอ จี สี่ แล้วก็ Ear Plug สอง ซึ่ง Ear Plug สอง เนี่ยก็คือสามารถไปสู้กับตัวอะไรก็ได้ มันก็ รอมันไม่ค่อยดังเหมือนแบบกอมากาล่าอย่างเงี้ย มันต้องใช้ Ear Plug สาม ใช่ไหม แต่คืออันนี้เนี่ยคือมันยังโอเคอยู่ฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้น สิ่งสำคัญกับอาวุธที่เราจะใช้นะครับอาวุธที่เราใช้เนี่ย The Spear of Longinus <laughs> อันนี้ อันนี้นี่คือคนอื่นว่าคืออะไรเนี่ยก็เป็นพองธรรมดานะฮะ ก็เป็นพองมังกร gem ที่เราใช้เราใช้ Critical ครับ เราใช้ Razor Sharp Handicraft นะฮะ อันสุดท้ายครับ Flight ครับ Flight หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยรู้ว่ามันคือเอ่อ gem อะไรใช่ไหมก็ Airborne ครับ เป็นเอ่อ gem Jumping Attack Power บวก สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็คือถ้าเราลอยอยู่กับพื้นลอยอยู่กลางอากาศเราตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้า modifier เยอะๆแล้วเนี่ย ก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยคือคูณเยอะนะ บวก สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่คือเราจะลอยอยู่เยอะขนาดไหนก็แล้วแต่skill การ play ของเรา ก็อันนี้เห็นได้ชัดมากฮะสำหรับของผมเองนะใส่ Flight Handicraft นี่ shout out to ตาตีเลย ตาตีว่าบอกบอกว่าเปลี่ยน gem เนี่ย เปลี่ยน gem มาสไตล์นี้ทีเดียวทีเดียวนี่คือแบบว่า damage สูงขึ้นมากจริงๆ ยังไงก็คอมเมนต์ลงมาฮะ ถ้าเคยเล่นพองแมลงหรือว่าอยากจะลอง build นี้ดู แต่คือ build นี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าหลังจากอัปเดตนี้เป็นเซตที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีที่สุดเลย โดยที่ไม่ต้องมี Hunting Horn buff นะฮะ ก็คือ spiral เอ่อ rising spiral ขึ้นไปเนี่ย คือสามร้อยเจ็ดสิบกว่า คือไม่เคยไม่เคยเห็น damage นี้มานานมากแล้ว ก็เลยยังไงก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วเราเจอกันครั้งต่อไปครับ